แล้วก็คือรู้ว่าในถุงไอ้ที่ไอ้ถุงเหลือบลุ้งภาพแรกเนี่ยข้างในมันมีเงินเป็น ร้อยล้านเลยนะ แต่ไม่ได้ถ่ายภาพไว้แต่ตอนถ่ายภาพอย่างอื่นนี่โอ้โหเป๊ะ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 เลยนะคะแต่นี่ไม่ได้ถ่ายภาพไว้ค่ะ <laughs> เชฟบะตึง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 ต้องร้องเพลงนี้กันเลยค่ะมันบ้าบ้าจริงๆนะมันโป๊ะโป๊ะบ้าบ้าพี่กลค่ะ ตามปุ๊บหมายจับ เมียบิ๊กโจ๊กออกเลยค่ะยี่สิบสี่โคตรไวเลย อะไรที่มันเกี่ยวกับบิ๊กโจ๊กเนี่ยแม่งโคตรไวเลยอะ แต่ถ้าเป็นบิ๊กต่อเนี่ย ที่รักหมายจะออกแล้วนะ <laughs> วันนี้กูหา <laughs> วันนี้กูหาอย่างเดียวอะไรมันจะ slow motion มากแต่ถ้าเป็นของบิ๊กโจ๊กนี่พัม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  พัมพัมกันเลยว่างั้นเถอะ ออกหมายจับเลยนะ ทีนี้ดิฉันจะ ให้ดูอันนี้อีก เดี๋ยวเดี๋ยวไปไป อีก